เออเออเออ
ตอนไม่เปียก
อืม
ก็เยอะอยู่นะ
สายวิ่งนะคะ สายวิ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นสายนี้ในงานนี้มีไอศครีมด้วยนะคะ รสช็อกโกแลตไม่มี อ๋อกำลังอยู่โน่นตกเองหมดทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ <laughs> บูนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เรา
ไอศครีมก็ไปได้เหรอคะ
ไปได้ครับจริง
นี่มันมีการส่งแบบตู้แช่แข็งเยอะกว่า คนลำปางรีบๆมาภาคภูมิใจด้วยกันนะหมดแล้ว <laughs> ทำไม่ทัน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่บรรยากาศของร้านปังหลุมนะหรือว่าจะปังหลุมอยู่ที่ไหนก็ยังแน่นเหมือนเดิม โอ้ยคนแน่นมาก